สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนิน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ มีแสงแดด แต่เช้านะครับ คิดว่าฝนคงจะหมดแล้วนะครับ อากาศก็เย็นนะครับตอนเช้า 25 องศา เย็นสบาย เดิมครับพามา อัปเดต ทุเรียนที่เสียบข้างครับ ที่แกะแผลแล้ว3สายพันธุ์นะครับ ดูสายพันธุ์แรกอันนี้ ทุเรียนสายน้ำผึ้ง ยังสดใสอยู่นะครับแต่ยังไม่ถึงขนาดแตกยอดอ่อน แต่ยังเขียวสดใสอยู่ เพราะว่าได้ยอดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้ เม็ดนายปราง เม็ดนายปรางก็ยังเขียวสวยสดใสอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับที่เปิดแผลแล้ว ส่วนนี้ คือนกหยิบครับนกหยิบ ยังเขียวอยู่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับแกะแผลมาแล้ว6 วันครับ6 วัน แกะแผลมาได้6 วัน ส่วน ที่จะแกะแผลต่อไปก็มีอยู่3สายพันธุ์ครับ กบชายน้ำ นกขมิ้น ก้านยาว แล้วก็กระดุมครับ กระดุมอยู่นู่น ส่วนนี้ กบสุวรรณ เอาไว้ก่อนครับ กบสุวรรณที่หลังเพื่อนเลย เดี๋ยวนี้อีก3 วันนะครับอีก3 วันก็จะมา แกะแผลครับ โอเคครับยังเขียวอยู่ครับยังเขียวอยู่ทั้งหมด ที่แกะแล้วยังนิ่งอยู่ครับยังไม่ถึงขนาด ยังไม่แทงใบแทงยอดออกมาครับ แต่ยังเขียวอยู่ ถือว่าติดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หมอนทองตัวนี้ก็โตเอาโตเอาครับ ปลูกมาเป็นคู่แข่งกับ แดงอินโดครับแดงอินโดใบสวยจริงๆครับใบสวยใหญ่ ใบใหญ่สวย แมลงก็ไม่ค่อยมีมารบกวนครับสำหรับแดงอินโด เพี้ย ไก่จงไก่แจ้ก็ไม่มา บรรยากาศยามเช้าครับ 6 นาฬิกากว่าๆใกล้จะ7 นาฬิกาแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับ หญ้าก็งามเขียวดีเหลือเกินครับ อีกสัก4-5 วันให้ฝนมันหยุดแน่นอนแล้วก่อนว่าจะตัดหญ้า ตัดตอนนี้ที่เผื่อมาอีกก็งามไว้เกิน เดินเลาะไป ตอนนี้มีดอกให้เห็นที่หนึ่งดอกนะครับ เหยียดตีนหนู เหยียดตีนหนูอยู่หนึ่งช่อครับ นั้นกำลังจะฟอร์มตาดอกมา หมอนทอง พริกก็กินไม่ทันครับ พริกไม่เคยได้ปลูกนะครับขึ้นเองหมด ไม่เคยปลูกนอกจากพริกแต่ พริกพวกพริกชี้ฟ้าอะไรยังปลูกบ้างครับแต่พวกพริกขี้หนู พริกอันนี้ก็มาเองครับมาเองแล้วก็ ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ปลูกอีกเลยครับเพราะจะขึ้นเอง ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ปีแล้วก็ดอกเยอะพอสมควรนะแต่ไม่ติดลูกเลย แม้แต่น้อย เท่าไก่ไก่ร่วงหมดครับ มีฟอร์มตาดอกหรือยัง ยังนิ่งอยู่ครับ ตอนนี้ โสมเชื้อรากิน อันนี้ฟื้นมาดีขึ้นเยอะเลยใบปีที่แล้วใบโทรมกว่านี้เยอะเลยครับ ปีนี้ใบดูดี ใบดูดีใบเขียวใหญ่นะครับปีที่แล้วใบ หลอมแหลม ต้นนี้จะแสงแล้วครับ ต้นนี้4 ปีกว่าเองนะครับ ครบ4 ปีเดือนกรกฎาที่ผ่านมาเนี่ยครับ ดูฮะ กิ่งข้าง ใบสวย ใบครั้งสุดท้ายนี่เพสลาดแล้วครับ ยุงก็เยอะนะครับ ยุงเยอะ ตอนนี้ก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆครับ จากใบเหลืองอยู่2 ปีครับ ใบเหลืองไม่ตุยไม่โตนะครับ ปลูกพร้อมต้นนี้นะครับ เนี่ยดูความแตกต่างครับ6 เมตร 6 เมตรกับ3 เมตรครับ ปลูกพร้อมกัน แต่ต้นนี้ไม่กระเตื้อง2 ปีนะครับ เพิ่งจะมากระเตื้องที่ปีกว่าๆนี่เองครับปลูกมะละกอไว้ก็พอได้กินครับ ไม่ดกแต่ก็ได้กินครับ แค่นี้นี่ครับ เอากล้วยไม้มาปลูกบนตอก็ตอสะท้อน เพิ่มความสวยงามในสวนบ้าง ให้มีสีสันสดใส สวยงามครับดูกระดุม กระดุมน้องใหม่ สวยงามยิ่งนักใบสวย กระดุม ต้นที่2คู่กับหมอนทอง นิ่งๆ โอเคครับผม คลิปนี้พาชมแค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ